เอาละครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง MANDER SCORE นะครับเพื่อนๆก็คงทราบดีนะครับว่าปืน เค สี่ หนึ่งหก นะครับมีศักยภาพในด้านไหนบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราในการลั่นคุมปืนง่ายหรือว่า damage นะครับก็เป็นปืนที่อันดับต้นๆของ patch เลยนะครับทุกคน ก็มาดูกันเลยนะครับว่าปืนจะเล่นได้ประมาณไหนนะครับ ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับก็ผมก็บ้านๆนะครับทุกคน <laughs> ก็ฝากกดติดตามมากดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนนะ มีคนไหมเน็ก โอเคหนึ่งคิวนะครับ ตรงนี้ไม่มีนะเมื่อก่อนเต็มเลยนะทุกคนครับ ข้างหน้ามีไหม น่าจะไม่มีนะครับสกุล skin ผมไม่มีกับเขานะสกุล skin น่ะ มาเปล่าๆนะครับทุกคน สินทรัพย์น้อยนะครับก็เล่นประมาณนี้นะครับทุกคน สองคิว โอ้โหโดนสวน ยิงมาจากฝั่งซ้ายนะครับทุกคน นั่นไงหนึ่งหนึ่งตัว โอเค เนี่ยเนี่ยไอ้ วงนี้มันแคบเกินไปหรือเปล่าทุกคน เราเล่นพื้นที่จำกัดนะ <laughs> ไอเราก็นึกว่าทีมเรานะ โอ้โหชุบชุบกันใหญ่เลยเพื่อนเรา มีเพิ่มความเร็วกัน ไม่มี ข้างหน้านี้น่าจะเยอะนะไงโอ้โห อยู่กันเป็นกองทัพเลยทุกคน โยนระเบิดเข้าไปอีกโอ้โหโอ้โหล้วงไม่รอดนะทุกคน เหมือนว่าเขาจะมีสโคปจับความร้อนนะผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ อันนี้เอาเปรียบนะครับดูแบบ ลอดสโมกสโมกมาได้เลยนะทุกคน ลงที่เดิม จะไปไหนครับ นอนกิ้งไปไอ้หนู โอ้โห โอ้แปลว่าเขาเจ็บหนักนะครับโดนเรายิงไปชุดหนึ่งไว้ เรียบร้อย ตัวไหนโอ้เฮ้ยอยู่ไหนวะโอ้ ผมไม่เห็นนะครับนอนอยู่ตรงนี้นี่ มีใครจะไม่ชุบเราไหมครับ น่าจะไม่มีนะครับตรงนี้อันตรายนะเกิดมาเลยดีกว่า เกิดไปจำกัดนะครับเรา โอ้โห ปืนยังสายเลยนะทุกคน อัตราในการลั่น เร็วแบบนี้มันก็ มันก็มีข้อเสียของมันนะครับคุมปืนยากด้วยนะครับ โอ้โหซ้ายมือเราโอ้โห เพื่อนเราไม่มีอะไรสแปร์ไว้เลยเหรอครับ โอ้โห ตรงที่เดิมซ้ำเรื่อยๆครับทุกคนข้างหน้านะ พุ่มไม้ เอาตายไปแล้วครับทุกคน หลังกำแพงนะครับ ข้างบน เรียบร้อย ไม่รู้ว่านอนทำอะไรนะเมื่อกี้นะ เพื่อนเรายิงอะไรครับ เราไม่เห็นกับเพื่อนนะ เอาตายก่อน <laughs> เสียกระสุนเลย เรียบร้อยหนึ่ง เฮ้ยกระสุนหมดก่อน กระสุนออกมาแม็กละหกสิบนัดนะทุกคนอัตราในการลั่นเร็วเกินนะแบบเหมือนสามสิบนัดน่ะปืนปกตินะที่ไม่ใช่ปืนนี้นะครับ แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดนะทุกคน คงไม่มี วิ่งกลับด่วนเลยเดี๋ยวตายเหรอ นอนทำอะไรไอ้หนู หนึ่ง อุกกระสุนหมดพอดี กดยิงไม่โดน เกือบแล้วแกไอ้สัตว์ไอ้คุณวิทย์ขอขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ยิงไม่โดนคนนิ้วไม่โดนนะโอ้โหเสียดายเลย ก็จะได้ช็อตที่สวยนะ ฝั่งนี้น่าจะไม่มีคนแล้วนะครับเดี๋ยววิ่งกลับไปข้างหลังกัน ไม่มีอีกแล้วนะคนเมื่อก่อนนะ มันตรงคนตรงนี้น่าจะเยอะผมไม่แอบกันตรงนี้เองตายเกลื่อนเลยทุกคน ไอ้สอง ยิงพี่ไม่โดนหรอกอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะเรียบร้อย นอนก่อนนอนก่อนเกิดอะไรขึ้นนอนก่อนโอ้ยเอียระเบิด บุญไม่พออีกแล้วผมขอโทษทุกคนเลย <laughs> ขอโทษกัน ทุกคนด้วยนะครับทุกคนโอ้ จังหวะมันตื่นเต้นนะทุกคน เกิดใหม่แล้วกันอันดับที่สองแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย เขาแยกกันมาออกซ้ายนะเพื่อน โอ้โหกระสุนหมดก่อน ยิ่งไกลยิ่ง damage ลดนะครับทุกคน เรียบร้อย ใครดูมาถึงจุดนี้แล้วก็ฝากกดติดตามข้างหน้าก่อนนะครับ เอา <laughs> เอาอีก มีอีกไหม เอาอีก โดนหัวอาโอ้โห ข้างหลังนะครับ โดนสอยจากข้างหลังนะ เราไม่เห็นนะครับ ไปหน้าอย่างนี้นะครับ เขาชุบกันแล้วนะ น่าจะไม่ได้คิว โอ้จับกลุ่มกันเลย โอ้ เออ ตัวใกล้นะ โดนตัวใกล้สอย โอ้ที่เดินเต็มจำแล้ว เรารักษาพื้นที่ได้นานแล้วนะทุกคน เหมือนว่าเกมนี้น่าจะจบเร็วนะ เรียบร้อยโดนหัว เรียบร้อยอีก ไม่รู้ว่า เฮ้ย โอ้ยหลบอยู่หลังกล่องผมเห็นเมื่อกี้ เดี๋ยวลงไปดูหน่อยว่ายังอยู่อึ๊บเปล่า เฮ้ย โอ้โห โดนยิงแล้ว อันนี้เขาใส่สโคปอันนั้นจับวงร้อนหรือเปล่าทุกคน ขี้โกงนะ ตรงข้ามในยังไม่มานะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน โอ้โหซัดไปแม็กหนึ่งไม่ ไม่ได้สักคิวเลยนะ โอ้โหถังรถหุ้มเกาะมานะครับ เดี๋ยวลงก่อน เดี๋ยวโดนสอยเอา ที่ข้างหน้า โอ้ไม่ตาย ตายคิว
Strategic beacon ready to deploy.
ฮ่าฮ่าฮ่า ตกใจอะดิ
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one.
เหมือนเขาจะลงรถไปแล้วนะทุกคน ข้างหน้า เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บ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  หายไปแล้ว นี่ไง เรียบร้อย โอ้โห สวนไม่ทันทุกคน ว่าจะได้ช็อตสวยๆนะ โอ้โห แต่ว่าเขาก็เจ็บหนักเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ น่าจะประมาณ สองสาม นัดก็ร่วงนะ มีใครอยู่หรือเปล่าเฮ้ยใครขับ เกือบโดนชน <laughs> ถอยหลังมาชน ตกใจดี เอาเพื่อนเหรอเมื่อกี้ หาโดนหัว คู่ยิงอย่างมันเลยทุกคนปืนเนี่ยอย่างลั่นไวนะทุกคน ต้อง โอ้โห นี่ขับแม็กมัน อ่ะเพื่อน ไม่เดียวไม่เดียว เพื่อนนายสงสารมันไปชุบเขาก่อนนะ อ่าเรียบร้อยไม่ชุบแล้วไปแล้ว โอ้โห ไม่ขึ้นโซโคบนะกว่าจะตายนะ กระสุนมันกระจายออกข้างนะครับ โอเค รถถังก็เปล่าโอ้โหขันเบลเลอร์เลยรถถัง ยืนเรียงกันแบบนี้ก็เลยอะไรครับ นี่ครับเดินมาเป็นกลุ่มแบบนี้แบบ ต่อแถวกันแบบนั้นอันตรายนะครับทุกคน แต่เขายิงอีกคนเสร็จปุ๊บแล้วเขายิงอีกคนต่อได้เลยนะ แต่ว่าแบบนี้อันตรายเรานะครับ <laughs> ยิงไม่ทันนะ เราก็อยู่อันดับสามนะครับก็ เพื่อนเราก็คะแนนดีกว่านะ เราใช้บูนะครับเราไม่ชงไม่ชุบแล้วเราวิ่งใส่อย่างเดียวนะครับทุกคน
The enemy forces are down to half.
โอ้จะยิงเพื่อนอยู่เรื่อยนะทุกคน เข้าใจผิดนะ อ้าว โอ้โดนอันเนี้ย อันนี้หนีไม่รอดนะทุกคนปูพรมเลย น่าจะรู้ตัวว่าตัวเองน่าจะจะแพ้เปล่านะ <laughs> ลงที่เดิมนะทุกคน ชุบกันใหญ่เลยแปลว่าน่าจะ อาการหนักนะครับจุดนี้ เฮ้ยข้างหน้า เรียบร้อย ใครยิงผมครับ นั่นไงครับ เรียบร้อยเปิดก่อนได้ปูดว่าไงหนู ไป บี หนึ่ง ก่อนนะครับ เหมือนว่าจะแย่แล้วนะ เขายึดได้แล้วนะครับ เสียงเท้าอยู่ซ้ายมือ อยู่ไหน ยังไง เรียบร้อย ไม่ดูหลัง โอ้โห ไม่ไหวนะทุกคน สองคนแบบนี้อยู่ประชิดอย่างนี้นะทุกคน เพื่อนเราน่าจะไม่มาชม เออเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ระเบิดวะน่ะ ไม่โดนระเบิดแล้วโดนปืน เพื่อนเราอยู่ไหนอะจะช่วยเราหรือเปล่านะ อ่าโอเคนะครับ มีคนมาช่วยนะ ขอบคุณมากครับ Thank you. ไม่ดูข้างเลย โดนระเบิดมาอีกแล้ว เอานี้ไปกิน ใครยิงอะไร เสียงเหมือนมีคนยิงเรานะที่ขวามือ ไหนวะ ใครยิงวะ โดนยิงหลังเอาเมื่อกี้ อ้าว อยู่ข้างบนครับแป๊บๆเรียบร้อย จะยิงเพื่อนอยู่เลยนะทุกคน โอ้เราเอาดับที่สองแล้วนะ ขยับขึ้นมานิดนึง โหไม่ได้คิวนะเพื่อนซัดไปก่อนแล้ว ปั๊มยาอยู่ก็สู้ไม่ได้ จุด A น่าจะไม่มีคนแล้วนะครับ คนน้อยแล้วนะ เกมนี้น่าจะเป็นของเราเลยนะครับ น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด น่าจะชนะได้แล้วนะทุกคน โอ้เดี๋ยวไปช่วย บี สองกันนะครับ เหมือนว่าจะแย่เอานะ ไง หนึ่งตัว ใจเย็นไอ้หนู
Enemy has cleared objective Bravo two.
เกือบ เกือบเดี้ยงนะครับ อยู่ไหนอะ
They're almost gone. Keep fighting.
เฮ้ย อยู่ไหนครับ
That we get this final.
โอ้โหเฮ้ยผมมองไม่เห็นจริงๆนะทุกคน โอ้ดูดิ หลบขนาดนั้นเขาจะไม่เห็นนะ ใครดูมาถึงจุดนี้แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจ ถ้าเป็นไปได้ก็แชร์ให้เราหน่อยนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปหน่อยนะครับ เฮ้ย อ้าว เหลือยี่สิบเจ็ดคนนะครับเรายึดได้ ฐาน B นะไปฐาน บี หนึ่ง เดี๋ยวไปช่วยสองดีกว่า
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one.
คนเราก็เยอะนะครับ เหลือยี่สิบคนนะทุกคน ไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะ น่าจะชนะแล้วนะครับทุกคน สิบแปด โอ้ขี่รถกันว่อนเลยนะทุกคน
Enemy troops are attacking objective Bravo one.
ฝั่งเขานะไม่ใช่ฝั่งเรา หรือเปล่านะครับ โอ้โหฝั่งเขา เนี่ยเราไม่สู้นะครับเดี๋ยวโดนชนตายแล้ว ให้เจ้าหน้าที่เขาสู้ไปนะ
The enemy has taken objective
เหลือสิบคนนะครับ เรียบร้อย ระเบิดไปแล้วนะครับรถ เหลือห้าคนนะทุกคน ไอ้นี่เดียงไปแล้วเหลือสี่ครับ เหลือหนึ่ง เอ้ยเหลือสอง
The enemy
อ้าวก็ชนะครับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับใครไม่ถึงดูมาถึงจุดนี้แล้วครับก็ ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ